นักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มีหน้าที่ทำการคิดค้นวิจัยเพื่อผลิตเครื่องสำอางและตรวจสอบควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้มาตรฐาน โดยสามารถทำงานได้หลากหลายในสายงาน นอกจากนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางอย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เจ้าหน้าที่ควบคุมและประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง นักวิทยาศาสตร์ในหน่วยงานอุตสาหกรรม นักพัฒนาธุรกิจเครื่องสำอาง ผู้ประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผู้แทนฝ่ายขายวัตถุดิบ เครื่องมือ และผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ผู้เชี่ยวชาญประเมินผิวในคลินิกความงาม และสำหรับข้อดีของนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางก็คือ มีค่าตอบแทนสูง หากมีประสบการณ์และผลงานเป็นที่ยอมรับ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกัน หากเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เพราะต้องมีการลงทุนที่สูง และต้องแข่งขันกับคู่แข่งจำนวนมาก คุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางคือ จะต้องมีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์ สนใจสุขภาพความงาม และต้องมีความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสินค้าที่มีผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยตรง และทักษะสำคัญที่ควรมีก็คือ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ต้องรวบรวมข้อมูล ศึกษาบทความวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทักษะด้านเทคนิคทางห้องปฏิบัติการ เพราะจะต้องทำงานในห้องแลบเป็นหลัก และทักษะสำคัญอีกอย่างก็คือ ทักษะการแก้ปัญหาตัดสินใจ เพราะกระบวนการทดลองอาจเกิดข้อผิดพลาดได้เสมอ ทักษะการแก้ปัญหาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียว สำหรับเส้นทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษานั้น จะต้องเรียนสายวิทย์คณิต และจะต้องเรียนต่อปริญญาตรีในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือคณะเภสัชศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง